สามเจ็ดกับพ่อมีผู้เอาสี่เจ็ดกับพ่อมีผู้เอา ตั้งเลยไม่ตีเงินอาขยับขยายเลยนะครับขยับขยายเลย อาทุกจุดทุกหมองทุกวันเรียบร้อยนะครับเชิญ
ที่เลี้ยงบอกลาเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานที่งานพรไพริน แม่ทองพูนสั่งลุยผู้ให้การสนับสนุน ไปถึงสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆปลอดภัยเนาะภัยดำเนาะ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
นี่เลย การเดินทางเยี่ยมมากมาก ยี่สิบสองปีค่อยก้มปะ ล่างของลูกล่างเหรอ ล่างเหรอ ล่างไป ได้สูงมากมาก ล่างไป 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 สมควรแล้วแกเวลาลูกโอ้ยบอกง่ายครับ
เก้าปีห้าสิบปี พอดีพอดี
ขอไฟเปิดเรียบร้อย หางอี วันอีกบาง
แม็กไล่สี่แปดทุกคน
ถ้าเป็นไฟจะบินได้สูงนะครับ
เจ้าไล่บ่อยแม็ก
โยกหมุน